สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงนำการสวดสายประคำที่ถ้ำแม่พระเมืองลูร์ดจากสวนในสำนักวาติกันในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม ค.ศ. 2020 การสวดภาวนานี้จะกระทำโดยพร้อมเพรียงกันร่วมกับสักการสถานคาทอลิกทั่วโลกซึ่งจะอธิษฐานภาวนาด้วยการสวดสายประคำวอนขอต่อพระแม่มารี การสวดสายประคำนี้จะเริ่มในเวลา 17:30 น.ตามเวลาในกรุงโรมพร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสด สักการสถานทั่วโลกจะร่วมภาวนาพร้อมกัน รวมไปถึงสักการสถานแห่งชาติของการปฏิสนธินิรมลของแม่พระในกรุงวอชิงตันดีซี แม่พระแห่งกัวดาลูป แม่พระแห่งฟาติมา แม่พระแห่งเมืองลูร์ด ซานจิโอวานนีโรตอนโดและแม่พระแห่งปอมเปอี สักการสถานแม่พระส่วนใหญ่ถูกปิดเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัส ทำให้การจาริกแสวงบุญถูกยกเลิกมีเฉพาะบางแห่งเท่านั้นที่ทำการเปิดใหม่อีกครั้งอย่างเช่นที่เมืองลูร์ดประเทศฝรั่งเศส คำอธิษฐานภาวนานี้เป็นหนทางหนึ่งที่จะรวมทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกันในวันฉลองเพนเตกอสเตย์ ในปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งถือว่าเป็นเดือนของแม่พระมารีพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้องการแสดงความเห็นใจและชิดใกล้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนาและทรงยืนยันว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือผ่านทางพระพรของพระแม่มารีในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ สมณกระทรวงแห่งการประกาศข่าวดีใหม่ผู้ซึ่งรับผิดชอบดูแลสักการสถานของพระแม่มารีตั้งแต่ปีค.ศ. 2017 กำลังส่งเสริมและทำการกระจายสัญญาณถ่ายทอดสดในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้